อาเซียนใจสั่นเวียดนามมีตะลึง ทีมชาติไทยใช้สไตล์ยุโรปคว้าทองซีเกม ด้านโค้ชซิโก้รับ ห้าร้อย ล้านจากเหงียน หลังพาฮองอันผงาดชนะเอเชีย ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับมาจัดเต็มในเรื่องของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดสู้ศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อย อย่างที่ทราบรายการนี้เนี่ยทัพช้างศึกนะครับตั้งเป้าคืออยากจะไปคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้ก็มีมาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมเหมือนเดิมแล้วก็เป็นมาโน่โพกิ้งนะครับรับหน้าที่คุมทีมออกไปโดยทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ยก็ได้ฝึกซ้อมกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่ากำลังเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้นเลยนักเตะก็ได้เกือบจะครบแล้วนะครับในการมาร่วมฝึกซ้อมชุดก่อนหน้านี้ที่ฝึกซ้อมวันแรกเนี่ยก็จะนำทัพมาโดยเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็นักเตะที่มาจากยุโรปนะครับอย่างเบนจามินเดวิดโจนาธานเข็มดีชยาพิพัฒน์แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับส่วนล่าสุดเนี่ยก็ได้พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตู จากการท่าเรือก็ได้เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมแล้วโดยพี่ตองเนี่ยน่าจะรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมด้วยนอกจากนี้นะครับยังได้ในส่วนของวิลเลียมไวเดอร์เชอร์แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายจากกฤษพลพลนะครับหลังจากจบโปรแกรมไทยลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเหลือนักเตะตัวหลักอีกไม่กี่คนก็จะถือว่าพร้อมพอสมควรสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยสิ่งที่น่าสนใจของซีเกมในครั้งนี้ของทีมชาติไทยผมมองว่าเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับถ้าคุณไปไล่ดูตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยไปลุยซีเกมในครั้งนี้และคุณจะคิดเหมือนกับผมว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ดูดีอย่างมากถ้าดูจากชื่อชั้นดูจากโปรไฟล์นะครับน่าจะเป็นชุดไปลุยซีเกมดีที่สุดในหลายๆปีก็ว่าได้เพราะเรามีนักเตะมาจากต่างประเทศเพียบเลยนะครับแล้วก็มีนักเตะหลายคนเคยมีประสบการณ์ในการเล่นยุโรปมาด้วยอ่ะยกตัวอย่างที่จะเป็นแกนหลักพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์แน่นอนนะครับประสบการณ์ของพี่ตองกวินทีมชาติไทยชุดใหญ่ประสบความสำเร็จกับเมืองทองไปค้าแข้งในลีกเบลเยียมไปค้าแข้งในเจลีกมาแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งในขุนพลของทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับครั้งล่าสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตองจะช่วยน้องๆได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเกมล่าสุดที่ลงให้กับการท่าเรือก็สามารถเก็บคลีนชีทเพิ่มความมั่นใจก่อนไปลุยซีเกมได้ขณะที่นักเตะในทุกๆตำแหน่งเนี่ยก็มีเป็นแกนจากยุโรปมาเพียบนะครับซึ่งเป็นมิติใหม่ของทีมชาติไทยในการไปลุยซีเกมเรามักจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับอย่างเช่นกองหลังเรามีโจนาธานเข็มดีที่มาจากลีกยุโรปจากโอเวเดนเซ่โจนาธานเนี่ยคุณภาพเขาได้อยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของ passion เรื่องของความสามารถและผมคิดว่าฟุตบอลในระดับซีเกมเนี่ยประสบการณ์จากยุโรปของโจนาธานน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยกองกลางเนี่ยเรามีชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช นี่มาจากเอสโตริลในลีกโปรตุเกสเลยนะครับ จะมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยออกบอลคอยตัดเกมผมว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็มีวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ที่ก็มีประสบการณ์จากยุโรปมาปัจจุบันเนี่ยค้าแข้งอยู่กับการท่าเรือแล้วก็แพทริกกูตาฟสันนี่ก็เคยอยู่ยุโรปนะครับเช่นเดียวกับเบนจามินเดวิดนี่ก็อยู่ยุโรปมาแล้วซึ่งตั้งแต่ทุกคนเนี่ยต้องการจะพิสูจน์ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าสนใจอย่างมากสำหรับพวกลูกครึ่งและการสื่อสารไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงและโค้ชทีมชาติไทยก็เป็นทางฝั่งมาโน่โพกิ้งที่ก็เป็นต่างชาติอยู่แล้วการสื่อสารเนี่ยน่าจะเข้าใจกันผมมองว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ได้เห็นฟอร์มที่นักเตะจากมาจากยุโรปเนี่ยดูกันว่าฝีเท้าของเขาเนี่ยจะดีกว่านักฟุตบอลไทยลีกมากหรือ สู้นักฟุตบอลไทยลีกไม่ได้อันนี้น่าติดตามอย่างมากและเราก็หวังว่านักเตะเหล่านี้จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตอันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะจับตามองเป็นอย่างดีนะครับดูบทสัมภาษณ์ของมาโน่โพกิ้งกันหน่อยเขายืนยันเลยนะครับว่าทีมเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีเวลาฝึกซ้อมมากมายแต่สิ่งสำคัญเนี่ยเขาพยายามอธิบายแนวทางการเล่นให้ผู้เล่นเข้าใจเหมือนกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักเตะชุดซีเกมหมู่นี้ถ้าใครฟอร์มดีในอนาคตมีสิทธิ์ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งแน่นอนซึ่งเขาก็มั่นใจว่านักเตะหลายๆคนจะเข้าใจแท็กติกและเขาก็เชื่อว่าเกมแรกที่เจอกับมาเลเซียเนี่ยทีมชาติไทยจะพร้อมนอกจากนี้นะครับมาโน่ยังบอกอีกว่านักเตะโควต้าอายุเกินที่เขาเรียกมาเนี่ยทุกคนจะช่วยยกระดับทีมชาติไทยชุดซีเกมได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูจากการท่าเรือ มาโน่บอกว่าคุณภาพของกวินคือระดับท็อปของฟุตบอลไทยอยู่แล้วช่วยได้แน่นอน วีระเทพเล่นในหลายตำแหน่งทั้งกองกลางตัวรับตัวรุกรวมไปถึงกองหลังอีกอย่างวีระเทพเนี่ยเป็นคนที่ออกบอลดีเบอร์ต้นๆของฟุตบอลไทยลีกก็จะช่วยทีมชาติไทยได้เช่นเดียวกับวรชิตก็เป็นนักเตะที่กำลังยกระดับฟอร์มการเล่นเป็นแนวรุกเบอร์ต้นๆของทีมชาติไทยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยค่อนข้างพอใจในขุมกำลังทั้งตัวอายุเกินแล้วก็ตัวที่มีอยู่หลังจากนี้ก็อยู่ที่การฝึกซ้อมว่าความเข้มข้นจะถึงที่สุดและพร้อมในเกมเจอกับมาเลเซียหรือเปล่าแต่ผมเชื่อมั่นนะว่าค่อนข้างพร้อมอย่างมากนะครับดูโปรแกรมกันหน่อยย้ำอีกทีนะครับมีช่องทางถ่ายทอดสดด้วยเกมแรกไทยเราเจอมาเลเซียวันที่เจ็ดพฤษภาคมในฟุตบอลซีเกมนะครับหนึ่งทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี นะนัดที่สองเจอกับสิงคโปร์นะครับเก้าพฤษภาคมหนึ่งทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แล้วก็นัดที่สามเจอกัมพูชาเวลาหนึ่งทุ่มตรงเช่นเดียวกันถ่ายทอดสดผ่านทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเจอกับสปป.ลาวนะครับวันที่สิบหกพฤษภาคมเวลาหนึ่งทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเจ็ดรอบรองสิบเก้าพฤษภาคมรอบชิงยี่สิบสองพฤษภาคมเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เราดูฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้แบบจัดเต็มจริงๆให้กำลังใจ ช่วยให้กำลังใจเชียร์กันนะครับพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็อยากเห็นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จนะและนอกจากนี้นะครับยังมีนักเตะที่มาจากยุโรปอีกหนึ่งคนที่ออกมาเปิดเผยถึงการที่มาเล่นซีเกมหนนี้ก็คือชยาพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับคนนี้เนี่ยค้าแข้งอยู่ในลีกโปรตุเกสกับสโมสรเอสโตริลนะ ชยาพิพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยภูมิใจมากที่ได้มาเล่นให้กับทีมชาติไทยหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหาเรื่องเอกสารมากมายทำให้การเดินทางมันลำบากแต่ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมอย่างมากในการมาช่วยทีมชาติไทยที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาได้เล่นกับทีม บี ของเอสโตริลแล้วก็ช่วยพัฒนาได้ดีมากๆและตอนนี้ก็อยากจะลงสนามในนามทีมชาติไทยเขาโอกาสได้มาปรับตัวที่เมืองไทยก่อนเป็นเรื่องดีเพราะอากาศร้อนมากในช่วงนี้แตกต่างที่โปรตุเกสพอสมควรตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนปรับตัวอยู่แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับเขาบอกการเล่นที่โปรตุเกสเนี่ยมันทำให้ฝีเท้าของเขายกระดับและเขาจะเอาประสบการณ์จากโปรตุเกสในลีกยุโรปตรงนั้นเนี่ยมาช่วยต่อยอดแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติไทยส่วนตำแหน่งเล่นได้ทุกตำแหน่งที่โค้ชสั่งพร้อมนะครับโอ้โหน่าสนใจและเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยแท้ๆแต่ได้โอกาสไปโปรตุเกสตั้งแต่ตอนอายุ สิบสี่ ปีและเขาก็มุ่งมั่นที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้และจะค้าแข้งในยุโรปส่วนการรับใช้ทีมชาติไทยก็อยากจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จและคว้าเหรียญทองในฟุตบอลซีเกมให้ได้เพื่อจะเป็นการต่อยอดที่ดีในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่หลายคนอยากเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับชยาพิพัฒน์ว่าฝีเท้าจะดีแค่ไหนรอติดตามน่าสนใจจริงๆผมพูดเลย ทีมชาติไทยชุดนี้ชนะได้ทุกทีมในอาเซียนนะครับรวมไปถึงเวียดนามที่เราจะเจอเนี่ยเวียดนามเขาเตรียมทีมซ้อมมาดีมากๆแต่ถ้าเรื่องของโปรไฟล์ผู้เล่นเรื่องของชื่อชั้นผู้เล่นเนี่ยทีมชาติไทยดูดีกว่าแต่ห้ามประมาทเพราะผมห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องของเวลาการเตรียมทีมฝึกซ้อมมันน้อยไปหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำเต็มที่แล้วครับเพราะเวลาใกล้เข้ามาและก็ติดตามให้ดีก็ดูให้สนุกแล้วกันสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนและแฟนบอลก็น่าจะให้ความสนใจกันเยอะผมหนึ่งคนแหละน่าจะดูแบบจัดเต็มอะอยากเห็นนะพอนักเตะที่มาจากยุโรปเนี่ยมาช่วยทีมชาติไทยเยอะๆแล้วอยากจะเห็นว่ามาตรฐานทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเป็นยังไงถึงแม้จะเป็นชุดเล็กก็ตามแล้วก็เอาโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่มาคุมด้วยดูว่าแนวทางที่มาโน่ให้ใส่ให้กับน้องๆเหล่านี้จะเป็นยังไงจะเหมือนกับทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือเปล่าส่วนตัวผมก็เชียร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็รอดูว่าทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่ทุกคนก็ทำเต็มที่อยู่แล้วพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ยังไงเราก็เชียร์กันแบบเต็มที่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยจากนั้นมาดูควันหลงหลังจากที่โค้ชซิโก้นะครับพาฮองอัญญาลายทีมยักษ์ใหญ่ในวีลีกเวียดนามเนี่ยเอาชนะซิดนีย์ เอฟ ซี ทีมแกร่งจากลีกออสเตรเลียในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งทำให้ฮองอันและโค้ชซิโก้เนี่ยไม่จบเป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับโอ้โหอยู่ในกลุ่มที่ต้องบอกว่ามีแต่ทีมระดับท็อปแต่โค้ชซิโก้และฮองอันเนี่ยจบอันดับสามของกลุ่มได้ต้องชื่นชมโค้ชซิโก้จริงๆนะครับที่เข้ามายกระดับฮองอันและพาฮองอันสู้กับทีมระดับเอเชียได้สนุกจนถึงตอนนี้แฟนบอลเวียดนาม ยังชื่นชมและชาบูโค้ชซิโก้ไม่หยุดจริงๆนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยทางฝั่งสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะครับเขาได้มอบรางวัลให้กับสโมสรฮองอัญญาลายหลังจากที่เอาชนะซิดนีย์ได้ถึงจำนวนห้าร้อยล้านดองหรือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะของฮองอัญญาลายทุกคนที่ทำงานหนักสุดๆในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครั้งที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้โค้ชซิโก้เขาบอกว่าในนามของทีมงานทั้งหมดเนี่ยเขาขอขอบคุณผู้นำของสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามที่ให้ความสนใจและให้กำลังใจในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลเอเชียและขอขอบคุณแฟนบอลและก็ผู้ใหญ่ที่เวียดนามทุกคนที่สนับสนุนฟุตบอลเป็นอย่างดีก็หวังว่าหลังจากนี้ฮองอันจะยกระดับไปต่อกรกับทีมในทวีปเอเชียได้ดีขึ้นนะครับโอ้โหโค้ชซิโก้ผมดูและอนาคตน่าจะอยู่เวียดนามยาวๆไม่แน่ครับอาจจะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามก็เป็นไปได้เพราะตอนนี้ ถ้าหมดยุคปาร์คฮังซอเนี่ยแฟนบอลเวียดนามพูดตามตรงเขาวางเป้าหมายอันดับหนึ่งคืออยากให้โค้ชซิโก้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามแต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะโค้ชซิโก้เขาก็โฟกัสกับทีมฮองอัญญาไลและต้องยอมรับนะครับการไปพิสูจน์ตัวเองที่เวียดนามเนี่ยโค้ชซิโก้ทำได้ดีและแล้วก็พาฮองอันสู้กับทีมระดับท็อปในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่แฟนบอลชาวไทยน่าจะชื่นชอบแล้วก็คิดถึงในแนวทางเอาใจช่วยอยู่ตลอดนะครับสำหรับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับความเคลื่อนไหวต่างๆที่ผมต้องภานุวัฒน์นำมาฝากคุณผู้ชมใน channel ต้องซุยนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญฝากคุณผู้ชมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ